สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher มะลินะคะ ในสื่อการเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ คือเรื่อง แก้โจทย์ปัญหาเศษส่วนค่ะ ส่วนการแก้โจทย์ปัญหาเศษส่วนจะเป็นอย่างไรนะคะ Teacher มะลิก็มีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนรับชมกันแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะคะเด็กๆ Teacher มะลิก็จะมาทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนไปเมื่อครั้งก่อน พร้อมกับไปเฉลยแบบฝึกหัดกันค่ะ ถ้ายังไงให้นักเรียนติดตามได้เลยค่ะ
ครูน้ำมีแตงโมอยู่เศษห้าส่วนเก้าชิ้น แบ่งให้น้ำใสไปเศษสามส่วนเก้าชิ้น ดังนั้นเราจะเขียนได้เป็นเศษห้าส่วนเก้าลบเศษสามส่วนเก้าเท่ากับเศษสองส่วนเก้า สรุปได้ว่าการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน ให้นำเศษมาลบกันตัวส่วนคงเดิม
เมื่อเราฟังสรุปเนื้อหาเมื่อครั้งก่อนแล้วนะคะ Teacher มะลิก็พานักเรียนมาเฉลยแบบฝึกหัดค่ะ ให้นักเรียนนำหนังสือแบบฝึกหัดเปิดไปหน้าที่ แปดสิบ นะคะ แล้วเรามาดูเฉลยกันนะคะ เรื่องหาผลลบนะคะ ให้นักเรียนลองตรวจสอบคำตอบของตัวเองนะคะ ว่า เหมือนกับที่ Teacher เฉลยไหม ถ้าใครทำไม่ถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนแก้ไขคำตอบที่ถูกต้องลงไปด้วยนะคะ แล้วยังไง เดี๋ยวเราจะมา รับชมคลิปวิดีโอกันนะคะ ว่า เรื่อง การแก้โจทย์ปัญหาเศษส่วนจะเป็นอย่างไร ให้นักเรียนติดตามได้เลยค่ะ
เศษสามส่วนแปดบวกเศษสี่ส่วนแปดได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน นักเรียนลองช่วยครูหาคำตอบสิคะ นักเรียนได้คำตอบแล้วหรือยังเอ่ย เราสามารถหาคำตอบได้อย่างไรคะ เราสามารถหาคำตอบได้โดยการนำตัวเศษมาบวกกันตัวส่วนคงเดิมใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะได้ว่า เศษสามส่วนแปดบวกเศษสี่ส่วนแปดเท่ากับเศษสามบวกเศษสี่ส่วนคือแปดคงเดิม ผลบวกที่ได้คือเศษเจ็ดส่วนแปด ดังนั้นเศษสามส่วนแปดบวกด้วยเศษสี่ส่วนแปดเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ก็จะได้เท่ากับเศษเจ็ดส่วนแปดค่ะ แล้วโจทย์ข้อนี้ล่ะคะ เศษเจ็ดส่วนแปดลบด้วยเศษสองส่วนแปดเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ครูจะให้เวลานักเรียนคิดสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเรามาดูพร้อมๆกันค่ะ เราสามารถหาผลลบของเศษเจ็ดส่วนแปดลบด้วยเศษสองส่วนแปดได้อย่างไรคะ เราสามารถหาผลลบได้โดยการนำตัวเศษมาลบกันตัวส่วนคงเดิมใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นเราจะได้ว่าเศษเจ็ดส่วนแปดลบด้วยเศษสองส่วนแปดเท่ากับเศษเจ็ดลบด้วยเศษสองส่วนด้วยแปดค่ะนักเรียน ผลลบที่ได้คือเศษห้าส่วนแปด ดังนั้นเศษเจ็ดส่วนแปดลบด้วยเศษสองส่วนแปดเท่ากับเศษห้าส่วนแปดค่ะนักเรียน เรามาดูโจทย์ปัญหาข้อแรกกันเลยนะคะนักเรียน แม่ทำนมเย็นโดยผสมนมเศษหกส่วนแปดลิตร และน้ำแดงเศษหนึ่งส่วนแปดลิตร แม่ได้นมเย็นกี่ลิตรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถามก็คือแม่ได้นมเย็นกี่ลิตร และสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์บอกคือแม่ทำนมเย็นโดยผสมนมเศษหกส่วนแปดลิตร และน้ำแดงเศษหนึ่งส่วนแปดลิตรใช่ไหมคะ เราจะเขียนแผนภาพแสดงแนวคิดได้อย่างไรคะนักเรียน เราจะเขียนแผนภาพแสดงแนวคิดได้โดยการแบ่งรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งหน่วย ออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะ เราต้องแบ่งออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน เนื่องจากตัวตั้งและตัวบวกของเรามีส่วนเป็นแปดนะคะนักเรียน เราแบ่งตัวเราแบ่งรูปสี่เหลี่ยมเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน เราจะแสดงผสมนมเศษหกส่วนแปดลิตรได้อย่างไรคะ เราแสดงได้โดยการระบายสีหกส่วนจากทั้งหมดแปดส่วน และเราจะเพิ่มน้ำแดงอีกเศษหนึ่งส่วนแปดลิตรได้อย่างไรคะ เราเพิ่มได้โดยการระบายสีเพิ่มอีกหนึ่งส่วนจากทั้งหมดแปดส่วนเพื่อแสดงเศษหนึ่งส่วนแปดใช่ไหมคะ ดังนั้นเราสามารถหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้ได้โดยการนำเศษหกส่วนแปดบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนแปด ดังนั้นเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์คือเศษหกส่วนแปดบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนแปดเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน วิธีทำนมเศษหกส่วนแปดลิตร ผสมน้ำแดงเศษหนึ่งส่วนแปดลิตร เราจะได้นมเย็นเศษหกส่วนแปดบวกเศษหนึ่งส่วนแปด หาผลบวกได้โดยการนำเศษหกบวกกับเศษหนึ่งจะได้เศษเจ็ดตัวส่วนคือแปดคงเดิม ดังนั้นเราจะได้นมเย็นคือเศษเจ็ดส่วนแปดลิตรใช่ไหมคะนักเรียน แล้วเราสามารถสรุปคำตอบได้อย่างไรคะ เราสามารถสรุปคำตอบได้ว่า แม่ได้นมเย็นเศษเจ็ดส่วนแปดลิตรค่ะ เอ๊ะแล้วคำตอบที่เราได้ว่าแม่ได้นมเย็นเศษเจ็ดส่วนแปดลิตรเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่คะนักเรียน เรามาลองพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ เนื่องจากนมเย็นที่แม่ทำได้คือเศษเจ็ดส่วนแปดลิตรมากกว่านมที่แม่ผสมไปคือเศษหกส่วนแปดลิตร ดังนั้นเศษเจ็ดส่วนแปดเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะนักเรียน เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะนักเรียน ป้ามีริบบิ้นยาวหนึ่งเมตร ตัดไปทำดอกไม้ประดิษฐ์เศษเจ็ดส่วนสิบเมตรเหลือริบบิ้นกี่เมตร สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถามคือเหลือริบบิ้นกี่เมตร สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์บอกคือ ป้ามีริบบิ้นยาวหนึ่งเมตรตัดไปทำดอกไม้ประดิษฐ์เศษเจ็ดส่วนสิบเมตร เอ๊ะแล้วริบบิ้นหนึ่งเมตรที่ป้ามีเราจะต้องแบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะเราจะแบ่งริบบิ้นหนึ่งเมตรเป็นสิบส่วนเท่าๆกันเนื่องจากป้าจะต้องนำไปตัดทำดอกไม้ประดิษฐ์เศษเจ็ดส่วนสิบเมตร ซึ่งเราจะได้ว่าริบบิ้นยาวหนึ่งเมตรหรือเศษสิบส่วนสิบเมตรค่ะ เราสามารถเขียนแสดงแนวคิดได้โดย แบ่งรูปสี่เหลี่ยมเป็นสิบส่วนเท่าๆกัน ระบายสีสิบส่วนจากทั้งหมดสิบส่วน เพื่อแสดงเศษสิบส่วนสิบเมตร และเราจะต้องนำออกเจ็ดส่วนจากทั้งหมดสิบส่วน คือกากบาทออกเศษเจ็ดส่วนสิบค่ะ ดังนั้นเราสามารถหาคำตอบได้โดย นำเศษสิบส่วนสิบลบด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เรามาดูวิธีทำกันนะคะ ป้ามีริบบิ้นหนึ่งเมตรหรือเศษสิบส่วนสิบเมตร ตัดไปทำดอกไม้ประดิษฐ์เศษเจ็ดส่วนสิบเมตร เหลือริบบิ้นเศษสิบส่วนสิบลบด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบเท่ากับเศษสามส่วนสิบเมตร เราสามารถสรุปคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน เราสามารถสรุปคำตอบได้ว่าเหลือริบบิ้นเศษสามส่วนสิบเมตร เอ๊ะแล้วคำตอบที่เราได้ว่าเหลือริบบิ้นเศษสามส่วนสิบเมตร เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่คะนักเรียน เรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ เนื่องจากเรานำริบบิ้นที่เหลือเศษสามส่วนสิบเมตร รวมกับริบบิ้นที่ใช้ทำดอกไม้ประดิษฐ์เศษเจ็ดส่วนสิบเมตร จะเท่ากับเศษสิบส่วนสิบเมตร หรือเท่ากับหนึ่งเมตร ดังนั้นเศษสามส่วนสิบเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะนักเรียน เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะนักเรียน ออมสินเดินทางเป็นระยะทางเศษสองส่วนสิบกิโลเมตร แก้วตาเดินทางเป็นระยะทางเศษห้าส่วนสิบกิโลเมตร แก้วตาเดินทางได้ระยะทางมากกว่าออมสินกี่กิโลเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถามคือ แก้วตาเดินได้ระยะทางมากกว่าออมสินกี่กิโลเมตร แล้วสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์บอกคือ ออมสินเดินได้ระยะทางเศษสองส่วนสิบกิโลเมตร แก้วตาเดินเป็นระยะทางเศษห้าส่วนสิบกิโลเมตร เราจะมาเขียนแผนภาพแสดงแนวคิดกันนะคะนักเรียน โดยเริ่มจากระยะทางที่ออมสินเดินได้ เราจะแบ่งเป็นสิบส่วนเท่าๆกัน จากนั้นระบายสีสองส่วนจากทั้งหมดสิบส่วน เพื่อแสดงเศษสองส่วนสิบ และระยะทางที่แก้วตาเดินได้คือเศษห้าส่วนสิบ ดังนั้นเราจะต้องระบายสีห้าส่วนจากทั้งหมดสิบส่วนค่ะ เราจากแผนภาพนะคะ เราจะหาว่าแก้วตาเดินได้มากกว่าออมสินเท่าไหร่ คือเราต้องหาส่วนที่ต่างกัน ดังนั้นเราจะหาคำตอบได้โดยการนำระยะทางที่แก้วตาเดินได้ ลบด้วยระยะทางที่ออมสินเดินได้ค่ะ เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์คือ เศษห้าส่วนสิบ ลบด้วยเศษสองส่วนสิบเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เรามาดูวิธีทำกันนะคะนักเรียน แก้วตาเดินเป็นระยะทางเศษห้าส่วนสิบกิโลเมตร ออมสินเดินเป็นระยะทางเศษสองส่วนสิบกิโลเมตร แก้วตาเดินได้ระยะทางมากกว่าออมสินกี่กิโลเมตร หาคำตอบได้โดยการนำเศษห้าส่วนสิบลบด้วยเศษสองส่วนสิบ ผลลบที่ได้คือเศษสามส่วนสิบกิโลเมตร ดังนั้นเราจะได้ว่าแก้วตาเดินได้ระยะทางมากกว่าออมสินเศษสามส่วนสิบกิโลเมตร คำตอบที่เราได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่คะนักเรียน เรามาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ เนื่องจากถ้านำระยะทางที่ออมสินเดินได้เศษสองส่วนสิบกิโลเมตร รวมกับระยะทางที่แก้วตาเดินได้มากกว่าออมสินเศษสามส่วนสิบกิโลเมตร จะเท่ากับเศษห้าส่วนสิบกิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะทางที่แก้วตาเดินได้ ดังนั้นเศษสามส่วนสิบเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะนักเรียน สุดท้ายแล้วเราจะต้องตรวจสอบคำตอบ อาจจะตรวจสอบความสมเหตุสมผล หรือตรวจสอบความถูกต้องก็ได้ค่ะนักเรียน ดังนั้นเราก็จะได้ว่าการแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา หาคำตอบ และตรวจสอบคำตอบค่ะนักเรียน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อได้รับชมคลิปวิดีโอแล้ว พอจะเข้าใจอยู่ใช่ไหมคะ เมื่อเรารับชมจบแล้วนะคะ Teacher มะลิก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้หัดทำเหมือนเช่นเคยนะคะ ให้นักเรียนนำหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ เปิดไปหน้าที่ แปดสิบสอง และหน้าที่ แปดสิบสาม นะคะ ให้นักเรียนลองอ่านโจทย์ดู และฝึกทำแบบฝึกหัดดูว่าเราจะทำได้ไหม แต่อย่าลืมนะคะนักเรียนเขียนตัวหนังสือให้ชัดเจนนะคะ เพื่อที่ Teacher มะลิจะได้อ่านออกนะคะว่านักเรียนตอบว่าอะไร เขียนว่าอะไรบ้างนะคะ แหม ที่สำคัญเลยนะคะนักเรียน นักเรียนจะต้องเขียนชื่อหรือพิมพ์ชื่อแปะกำกับแบบฝึกหัดของตัวเอง ก่อนที่จะส่งให้ Teacher นะคะ Teacher จะได้ตรวจเช็คให้นักเรียนได้อย่างถูกต้องค่ะ ถ้ายังไงให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดส่งให้ Teacher มะลินะคะ แล้วเราจะมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ